สถานีต่อไป เมืองทองธานี ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปสายเมืองทองธานีได้ที่สถานีนี้ Next station เมืองทองธานี Interchange with เมืองทองธานี Line
สถานีต่อไป เมืองทองธานี ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถไฟฟ้าสายเมืองทองธานีได้ที่สถานีนี้ กรุณาลงไปชั้นจำหน่ายบัตรโดยสารเพื่อขึ้นสู่ชานชาลา 3 ขอบคุณค่ะ Next station เมืองทองธานี Interchange station with เมืองทองธานี Line. Please go down to concourse level to get on platform 3. Thank you. เมืองทองธานี ผู้โดยสารโปรดทราบ ขณะก้าวเข้าออกจากขบวนรถ โปรดระมัดระวังช่องว่างระหว่างพื้นชานชาลากับขบวนรถ ขอบคุณค่ะ เมืองทองธานี Attention, please mind the gap between train and platform. Thank you. สถานีต่อไป เมืองทองธานี ประตูรถจะเปิดด้านขวา ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนขบวนรถไปปลายทางมีนบุรีได้ที่ชานชาลา 1 เปลี่ยนขบวนรถไปปลายทางศูนย์ราชการนนทบุรีได้ที่ชานชาลา 2 ขอบคุณค่ะ Next station เมืองทองธานี Doors will open on the right-hand side of the train. Passengers for Minburi, please change train at platform 1. Passengers for Nonthaburi Civic Center, please change train at platform 2. Thank you. เมืองทองธานี ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนขบวนรถไปปลายทางมีนบุรีได้ที่ชานชาลา 1 เปลี่ยนขบวนรถไปปลายทางศูนย์ราชการนนทบุรีได้ที่ชานชาลา 2 ขอบคุณค่ะ เมืองทองธานี Passengers for Minburi, please change train at platform 1. Passengers for Nonthaburi Civic Center, please change train at platform 2. Thank you. ประตูรถจะเปิดด้านขวา Doors will open on the right-hand side of the train.
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้สิ้นสุดการให้บริการที่สถานีนี้ ขอความกรุณาผู้โดยสารออกจากขบวนรถ ขอบคุณค่ะ Attention please, this train terminates at this station. All passengers please exit the train. Thank you.
สถานีต่อไป อิมแพ็คเมืองทองธานี ทางเชื่อมเข้าอาคารศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม โปรดใช้ทางออก 3 Next station Impact เมืองทองธานี Connecting entrance to the exhibition and convention hall. Please use exit 3.
อิมแพ็คเมืองทองธานี อิมแพ็คเมืองทองธานี
ประตูรถจะเปิดด้านขวา Doors will open on the right-hand side of the train.
สถานีต่อไป สถานีปลายทาง ทะเลสาบเมืองทองธานี ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้สิ้นสุดการให้บริการที่สถานีนี้ ขอความกรุณาผู้โดยสารออกจากขบวนรถ ขอบคุณค่ะ Next station Lake เมืองทองธานี Terminal Station. All passengers please exit the train at this station. Thank you. ทะเลสาบเมืองทองธานี ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้สิ้นสุดการให้บริการที่สถานีนี้ ขอความกรุณาผู้โดยสารออกจากขบวนรถ ขอบคุณค่ะ Lake เมืองทองธานี All passengers please exit the train at this station. Thank you.
ประตูรถจะเปิดด้านขวา Doors will open on the right-hand side of the train. ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้สิ้นสุดการให้บริการที่สถานีนี้ ขอความกรุณาผู้โดยสารออกจากขบวนรถ ขอบคุณค่ะ Attention please, this train terminates at this station. All passengers please exit the train. Thank you.